สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องนาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมเด้อครับมื้อนี้ น้องนาวินได้ปูม้ามาครับพี่น้องมื้อนี้ ปูม้าตัวใหญ่ๆเป่งๆเลยครับ เฮ้ย พี่น้องบ่ต้องตกใจเด้อครับผมดังไฟ บักหล่าดังไฟอูดแมงวันครับผมพี่น้องมื้อนี้มาผู้เดียวครับ ปูม้าสามตัวเป่งๆเลยครับนี่ ปูม้าไข่ครับ นี่ครับ นี่น้ำนี่ ปูม้าไข่เลย แล้วก็มีปลาหมึกของคำโตมากครับพี่น้อง แล้วมีแก้วมังกรอีเมียอยู่ข้างหัวเนี่ยเอามานํครับผม แล้วก็มีใบกอกมาแต่งจักหน่อยแล้วก็แต่งใบกล้วยมาเด้อครับพี่น้อง มากินนำกันเด้อครับผม จานน้ำยำครับ ซีฟู้ด แกให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ ขวนไรแมงวันพี่น้อง แมงวันหลายหลาย โอ้มันขวนโพดแล้วบ่ครับบาดนี้โอ้ อึบอึบ ขวนใส่กับฟองโพดแล้วอึบอึบ ขวนโพดแล้วครับบาดนี้ มันหวานเลยเนื้อปูม้า โอ้ แมงวันบ่มีเลยครับบาดนี้ แมงวันก็มันมีว่นหลาย ตัดปัญหาดังไฟเลยครับ อึบ หนึ่งปูม้าไข่ราดน้ำยำ นี่ครับ เนี่ย ไฟลุกแล้วครับพี่น้องมา มีเอฟเฟกต์ไฟพร้อม มันจะไหม้ของคนพุ่นละครับ อึบ เอฟเฟกต์ไฟอย่างแรงเลย น้ำบ่ดังไฟแมงวันก็วน ไฟลวกแล้วครับบาม ครับ ใส่มือแล้วเด้อครับพี่น้อง มันนี่บ่ไข่เพิ่น แซ่บ บักลาฮักเอาเลยครับพี่น้อง เปิดมือได้เด้อครับพี่น้องเอามือจับเอาเลยล่ะ นี่ครับ เนี่ยปูเต็มๆเนียนๆมีไข่พอ กระยองงามๆเลยครับ บอกไข่เป็นดีสอนนำสิ ไข่แน่เว้ยบ่วนบาด ตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว รถว่อนคักหลายครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ มันมึงมังมึงมังอยู่ <laughs> ผมก็จักสิเฮ็ดจังใด คิดจังใดผมก็ดังไฟโลดแหล้ว <laughs> เป็นจังใดบาดนี้ผมว่า ลองดู กดเปิดพี่น้องไข่ เบิ่งไข่ปูม้าพี่น้อง โอ้ยเหลืองๆงามๆเลย มันมีเนื้อกระหลายพร้อม นี่ ปลาโถไข่ เชื่อ เน้นเลยครับ หักเลย นี่ ปึ๊บ เอาไปตบถ่ายกามนึง เนี่ยก็หลายกันเด้ครับพี่น้องกามเพิ่น ตัวนักหนัก ป้าตัวนี้บ่มีไข่แต่ว่าเนื้อเต็มท้องอะเนี่ย เดี๋ยวผมสิเลี้ยงให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ กิน3ตัวก็อิ่มแล้วครับ นี่ ฉีกองฉีเรื่อยพุ่นนะ มื้อนี้บักลาต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับบักลาใส่มือเลยครับเพราะว่า คันบ่ใส่มือ เดี๋ยวคือสิเอากินบ่ได้ดอกก็ว่าเปอะห้าหานิ้วเลย คันตัดก็ บ่ได้ตัดเดี๋ยวเอามาแกะให้พี่น้องเบิ่งนำครับ เนื้อหลายครับเตือนอยู่ ไข่สิออกล่ะ ไฟเบิดเพิ่นเริ่มมาเด้พี่น้อง วัน เอาแบบถุงนะครับ นี่ กากมันเป็นกับปูบ้านเฮา <coughs> แต่ว่าเนี่ยกับปูบ้านเฮามันสิส่งแซ่บกว่าอยู่ครับพี่น้อง แซ่บคักอีหลีครับ บั้นสุดท้าย ครับผมสำหรับคลิปนี้มื้อนี้นาวินก็ได้เป็นปูม้านะครับผมกะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อเอ้ยอ้ายลุงป้าน้าอา พี่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนกะมื้อนี้บักหลานาวินกะกราบ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับเพราะว่ากินกะสิกินหมูมามกินโจกกระปรกนี่จักหน่อยเพราะว่า บ้านบักหลาเขาก็กินจังซี่นะครับพี่น้องกินผู้เดียวเนาะก็ได้มากกับมือสีกเลยครับแหนเลยครับกะสิมีเสียงนั่นเสียงนี้เนี่ยกะบักหลาก็ขอโทษขออภัยเด้อแนวใดบ่ดีบักหลาก็สิกลับไปแก้ไขเด้อครับผมกะ ขอบคุณพี่ๆ FC เอื้ออ้ายที่ให้การติดตามแล้วก็ให้การคอมเมนต์บักหลาก็สิไล่ตอบทุกทุกคอมเมนต์เด้อบางคอมเมนต์บักหลาก็ตอบบ่เบิดนะครับผมก็ขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบักหลา อ้วน ตันเจลือผู้นี้นำในเด้อบักหลาขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ กราบสวัสดีพี่น้องหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณครับ